ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้ามาช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้มีโอกาสไปพูดคุยกับพี่ต้อยสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมนะครับในการที่จะมาขยายประเด็นต่างๆในสถานการณ์ที่เรียกว่าท่านผู้ชมนั้นให้ความสนใจหรือว่าสังคมนั้นให้ความสนใจกันอยู่นะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงตอนนี้สิ่งที่สังคมให้ความสนใจนั้นก็คงจะไม่พ้นเรื่องของพระธัมมชโยนะครับแน่นอนว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นก็ไปยื่นขอให้ศาลอาญานั้นออกหมายจับแต่ปรากฏว่าทางทนายความของพระธัมมชโยก็หอบหลักฐานไปยังศาลอาญาเช่นเดียวกันนะครับในการที่จะคัดค้านการออกหมายจับแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วศาลอาญานั้นก็พิจารณาแล้วก็ยกคำร้องในการออกหมายจับพระธัมมชโยนะครับวันนี้พี่ต้อยอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับพี่ต้อยครับ
สวัสดีครับถาครับสวัสดีครับแฟนข่าวทีนิวท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับก็เรียกว่าเรื่องราวของพระธัมมชโยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ตอนนี้ประชาชนคนส่วนใหญ่ก็ให้ความสนใจกันอย่าง ต่อเนื่องเลยครับพี่ต้อยครับ
ครับผม แฟนข่าวทีนิวเนี่ยก็ให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ให้ความสนใจเป็นพิเศษด้วยซ้ำ
ครับ
ต้องเรียนแบบนั้น แต่ความสนใจที่เป็นพิเศษนะที่ผมอยากจะเรียนเนี่ยนะครับก็คือว่า มันเป็นความสนใจที่เกิดปรากฏการณ์บางอย่างในโลกโซเชียลเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่ต้องยกว่ามันเกิดปรากฏการณ์บางอย่างในโลกโซเชียลก็คือ มันเป็นที่วัด กระแสและความเห็นของผู้คนได้ง่ายตอนนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงนึกออกไหมฮะ
ครับคือมันเห็นได้ทันที
เห็นได้ทันทีว่า คิดอะไรว่าอะไรกันยังไง
ครับ
ผมมันจะเรียนแบบนี้นะครับว่า เห็นกระแสโลกโซเชียลเมื่อวานแล้วเนี่ยมันในนามสนธิญาณเนี่ยนะฮะ มันไม่ค่อยจะสบายใจสักเท่าไหร่ ตอนที่ศาลเนี่ยไม่ออก หมายจับพระธัมมชโยเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างรุนแรง แต่ถ้าเราตามไปดูเรื่องพระธัมมชโยเมื่อวานเนี่ยนะฮะ คือมันลุ้นกันช็อตต่อช็อตลุ้นกันทีต่อนาทีนะต้องพูดแบบนั้น
ใช่ ใช่ครับ
นะศาลจะออกหมายไหม <coughs> มาดูกันว่า โทษนะครับผมไม่ได้ว่าไปตามที่ผมคิดแทมนี่จะ ติดคุกแล้วยังหรือจะโดนจับแล้วยังหรืออะไรแบบนี้นะครับก็ ลุ้นกันสุดๆเชียร์กันไปสุดๆนะ ระหว่างเชียร์ไปเนี่ยก็โอเคก็ชื่นชม DSI กันไป นะ เชียร์ พลเอกไพบูลย์ไปนะครับ ซึ่งก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่แปลกใจครับเราเป็นการลุ้นการรอกัน แต่ทันทีที่ศาลเนี่ย ไม่อนุมัติหมายจับที่ DSI ขอเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็เกิดแรงเหวี่ยง กันพอสมควรต้องเรียนแบบนี้นะครับ ทีนี้ ผมเนี่ยอยากจะเรียนแฟนข่าวทีนิวนะนี่ด้วยความรักและความเคารพจริงๆว่า เมื่อศาลนะครับ มีความเห็นเนี่ยนี่เราต้องเคารพ
ครับ
ผมไม่อยากให้พวกเราเนี่ยนะเคารพในสิ่งที่ศาลตัดสินเพราะความกลัว คือแบบนี้นะ วิพากษ์วิจารณ์ศาลนี่ละเมิดอำนาจศาลนะ
ใช่ครับ
ศาลมีคำสั่งติดคุกได้ทันที อันนี้กฎหมายก็เขียนอันนี้ไว้เป็นหลักสากลทั่วไปเพื่อทำให้ ศาลเนี่ย มีสถานะที่
มีความศักดิ์สิทธิ์
เรียกว่าเข้มแข็งของตัวเอง
ครับ
นะครับคุ้มครองตัวเองได้ <coughs> ทำให้คำตัดสินเนี่ยศักดิ์สิทธิ์เป็นหลักการ
ครับ
แต่หลักที่ผมอยากจะเรียนว่าไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันมาจาก หลักอันสำคัญครับคือหลักในระบอบประชาธิปไตย อันนี้สำคัญอย่างยิ่ง คือ จะมีคนกลุ่มหนึ่งระบุเลยคือคนเสื้อแดง หรือ คนเสื้อแดงแกนนำนปชเนี่ย ไปปลุกปั่นชาวบ้านไปพูดคุยเนี่ย
ครับ
ผมใช้คำว่า ตัวดีเลยทีเดียวแหละ
อืม
อะไรประชาธิปไตยก็ โอ๊ยประเทศนี้ต้องเดินด้วยประชาธิปไตย และประชาธิปไตยของคนเราคือประชาธิปไตยในเรื่องของคนหมู่มาก นะ
อืม
ประชาธิปไตยที่ คนเสียงส่วนใหญ่ตัดสินใจนะเสียงส่วนใหญ่แล้วนะยังไงจะต้องอะไรยังไง มันจะเป็นแบบนั้น พอเป็นแบบนั้นปั๊บเนี่ยนะฮะ หลวงพ่อท่านพุทธทาสเนี่ยท่านเคยพูดไว้ ว่า ถ้าโจรเนี่ยนะ มีมติ ว่าจะ ไปปล้นใครเนี่ย แสดงว่า มตินี้เป็นมติที่ถูกต้องเนี่ยเพราะเป็นประชาธิปไตยแล้วเสียงส่วนใหญ่ในหมู่โจร
ครับ
ฐานนึกออกไหมหลวงพ่อท่านพุทธทาสท่านพูดไป
อ่าฮะ
เพราะนั้นเสียงส่วนใหญ่ไม่ใช่ประชาธิปไตย แล้วอะไรล่ะที่เป็นประชาธิปไตย ก็คือ การเคารพสิทธิ และคุณค่าความเป็นคน นี่มันอยู่ตรงนี้นะการเคารพสิทธิและคุณค่าความเป็นคน ทีนี้กลไกในการที่จะนำพาไปสู่การเคารพสิทธิคุณค่าความเป็นคนเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้อง มีการดุล และรักษา นะคุณค่าอันนี้เนี่ยด้วยองค์กรทาง การเมืองในการที่จะดูแลให้สังคม วงใหญ่เนี่ยนะอยู่เย็นเป็นสุขในการเคารพสิทธิคุณค่าความเป็นชนความเป็นคนเนี่ยคือมันต้องมีประชาธิปไตย ที่ ประกอบไปด้วย อำนาจของฝ่ายบริหารในการดูแลจัดการบริหารสารทุกข์สุขดิบ อำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติในการที่จะออกกฎหมายให้ดำเนินไปตามฝ่ายบริหารอันนี้ออกไหมครับ
ครับ
และสุดท้ายคืออำนาจตุลาการครับอำนาจตุลาการนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เพื่อไว้ดุลสองอำนาจกฎหมายออกมาแล้วอะไรมันจะเป็นยังไงนะจะต้องทำยังไง เพราะกฎหมายออกมานะครับ กฎหมายออกมาเนี่ย ศาลก็ต้องดำเนินการเพราะศาลเนี่ยเขาปฏิบัติไปตามกฎหมายแล้วก็มีการไปคุ้มตามดุลนี้แหละครับเดินไปตามกลไกเนี่ยเรียกว่านี่คือกลไกของระบอบประชาธิปไตยเพื่อนำไปสู่หลักอันสำคัญคือการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ นี่หลักปกครองระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่หรือไม่ใช่อย่างโน้นอย่างนี้เพียงทางเดียวเพราะฉะนั้น
ครับ
เมื่อศาลวินิจฉัยผมคิดว่าแฟนข่าวทีนิวเป็นผู้ทรงปัญญาเป็นผู้ที่มีความรู้เป็นผู้ที่เข้าใจโลกเนี่ย จงอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์หรือแสดงอาการไม่พอใจ ในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ให้ศาลได้ทำงานและต้องเข้าใจ เห็นไหมฮะ ไม่นั้นเนี่ยนะเราไปโจมตีไป ทักท้วงไปต่อว่าคนอีกฝ่ายหนึ่ง เวลา ศาลตัดสินออกมาอะไรไม่ได้ดังใจเริ่มตั้งแต่ทักษิณชินวัตรเนี่ยแหละครับ
อืม
โอ้ยสองมาตรฐานไม่ยุติธรรมนะจะต้องทวงหาความยุติธรรมให้เกิดความมาตรฐานขึ้น นะฮะ สร้างกระแสนี้นะ เราเนี่ยอย่าไป เสริมอย่าไปเติมกระแสไอ้สองมาตรฐานหรือความไม่ยุติธรรมอะไรเนี่ยนี่คือกลไก ในระบอบประชาธิปไตยและภายใต้กลไกในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับในสิ่งที่ผมอยากจะ เรียนย้ำต่อนะครับ เรียนย้ำต่อ ด้วยความรักนะครับอย่าได้หมั่นไส้อย่าได้เกลียดชังผมเลย ก็คือว่า พระธัมมชโยเนี่ยนะครับ ย้ำว่าการถูก พากระบวนการอันเป็นข้อสงสัย กระทำความผิดเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับจะ
ครับ
เป็นเรื่องที่เข้าสู่กระบวนการของระบบประชาธิปไตย ระบบกลไกของอำนาจนะ
ครับ
และการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะมันไม่สามารถในการที่จะ ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดตามอำเภอใจของใคร มันต้องดำเนินการไปตามกฎหมายที่กำหนดไว้และกฎหมายนี้เราเรียกว่ากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
อืม
ย้ำนะฮะกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ก็จะมาถึงจุดสำคัญว่าความจริงนะครับสิ่งที่เราสงสัยพระธัมมชโยทำผิดจริงหรือเปล่านะเกี่ยวข้องกับการฟอกหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนหรือเปล่าเนี่ยนะ
ครับ
ตอนที่ดีสรุปเนี่ย มัน ถือว่าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วที่พี่เคย พูดหรือเคยเรียนต่อท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พระธัมมชโยหลีกเลี่ยงไปไหนไม่ได้แล้ว
อืม
ไอ้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยสมมุติว่ามันไม่จริงนะสมมุติว่ามันไม่จริง ก็เป็นเรื่องที่ว่าเทคนิคทนายจะยื้อแต่ยื้อไม่ได้ ย้ำเลยนะครับท่านผู้ชมยื้อไม่ได้ ยังไงพระธัมมชโยวันหนึ่งวันใด ก็ต้องมารับทราบข้อกล่าวหา ก็มารับทราบข้อกล่าวหา และไม่มารับทราบคือดีเอสไอเนี่ยเขาต้องเรียกต่อนึกออกไหมเพราะเขาเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
ครับ
ถือว่าในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยพยานหลักฐานเพียงพอแล้ว
อ่า
พยานหลักฐานเพียงพอแล้วศาลก็ เห็นแล้วว่าอยู่ในชั้นที่พยานหลักฐานเพียงพอแล้วแต่การที่ยังไม่ออกหมายจับก็คือฟังคำคัดค้านว่าไม่สบายนะอย่างโน้นอย่างนี้และสาระสำคัญนะ ศาลก็จะมีคำสั่งอันหนึ่งก็คือว่า เหตุผลในการออกคำสั่งอันเนี่ยคือเชื่อว่าไม่มีเหตุอันหลบหนีนะมีความจำเป็นจริงๆ
ครับ
ก็หมายว่าหลังจากการต่อสู้ด้วยพยานหลักฐานของทนายที่ไปคัดค้านแล้วเอาละดีเอสไอคล้ายๆภาษาชาวบ้านเนี่ยผมจะแปลดีเอสไอใจเย็นหน่อยนะไม่สบายอยู่แล้วไม่ใช่จะหนีไปไหน
อืม
ถามว่าศาล เคยตัดสินแล้วมันมีผลกระเทือนกระทบกระเทือนใหญ่ๆไม่มีเช่นกรณี อนุญาตทักษิณเดินทางนอกประเทศ
อืม
อันนั้นก็อำนาจศาลนะผมนี่จะเดินทางนอกประเทศนะครับท่านผู้ชมครับทุกวันต้องขออนุญาตศาล ศาลก็ให้ผมอนุญาตทุกครั้งก็ศาลคิดว่าผมน่าจะหนีเหมือนเนี่ยคิดว่าทักษิณน่าจะหนีแต่ก็หนีแต่นั่นก็คือภายใต้อำนาจของศาลนะครับทีนี้พอศาลเห็นว่าเป็นแบบนี้นะครั้งนี้เจ็บป่วยไม่สบายมีเหตุฉุกเฉินแล้วไม่คิดหลบหนีไม่ออกหมายจับก่อนแต่ ดีเอสไอมีสิทธิ์นัดอีก
ครับนัดแล้วฮะ
ไม่มาอีกดีเอสไอก็ไปขอหมายศาลอีก
ครับ
ถ้ายังเจ็บยังไม่ขออีกศาลอาจจะบอกว่าเอาละต่อไป ก็ยังไม่ออกหมายจับ แต่ไม่เกิน 3-4 ครั้งหรอกครับในระบบปฏิบัติ ถ้ายังไม่มาอีกศาลเขาจะบอกว่าอะไรป่วยตั้งนานเนี่ย เอ๊ะแบบนี้มันเจตนาจะหลีกเลี่ยงหรือเปล่า ศาลนี่บอกไหมฮะ
ครับ
ถ้าเจตนาเป็นแบบนี้ 3-4 ครั้งอันนี้ศาลออกหมายจับแน่นอนถ้ายังไม่มา
อ่า
ผมเรียนเนี้ยให้สบายใจอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างคำว่าสบายใจไม่ใช่สบายผมบอกว่าสบายใจเพราะว่าพระธัมมชโยจะโดน จับนะความจริงทนายทำไมยื้อนะครับนะมาทำเสร็จเรียบร้อยคือจริงศาลให้ประกันตัวไปอยู่แล้ว พูดง่ายๆเนี่ยนะเดี๋ยวอะไรค่อยประกันตัวไปอยู่แล้ว ก็แต่ว่าขั้นตอนนี้เนี่ยนะสิ่งที่เราจะต้องรับทราบและติดตามต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับจะเป็นอย่างที่ ผมเรียนนะครับ ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจกันโดยขั้นตอนยังไงพระธัมมชโยจะ ต้อง รับข้อกล่าวหาเป็นผู้กล่าวหา หลังจากนั้นนะครับดีเอสไอก็จะส่งเรื่องให้กับอัยการ เพื่อจะส่งศาลอัยการก็จะพิจารณา อีกรอบหนึ่งว่าพยานหลักฐานที่DSI หรือพนักงานสอบสวนส่งมาเนี่ยฮะตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยมีหลักฐานพอจะฟ้องไหมถ้ามีพอก็ส่งฟ้อง นะถ้าไม่พอก็ ส่งกลับไม่ฟ้อง ยกคดีไป นะหรือครึ่งครึ่งกลางกลางพนักงานอัยการก็จะบอกว่าอ้าวDSIไปสอบมาเพิ่มเติมสินะฟ้องไปก็หลุดเปล่าๆนะอ้าวก็มาดูที่มันมีมูลเนี่ยแต่พยานหลักฐานยังไม่แน่นนี่เป็นกระบวนการยุติธรรมที่เรียกว่า ได้ทำในสองระดับในขั้นต้นเนี่ยนะครับเพื่อจะถ่วงแล้วเข้าสู่ศาลก็จะไปอีก3ศาลขั้นตอนจะเป็นแบบนี้ครับขออนุญาต เรียนกับแฟนข่าวทีนิวนะครับทำความเข้าใจกันด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะไม่ไปทำเหมือนคนที่เราบอกว่าอ้างแต่ปากว่าเป็นประชาธิปไตยโอ้ส่งท้ายจะจบแล้วจะขอบคุณท่านนายกสักหน่อยนะครับขา
ครับ เรื่อง
ขอบคุณว่า ถูกต้องเลยครับ ที่ไม่ให้ราคาคุณวัฒนาเนี่ย นะ <laughs> เพราะว่า คุณวัฒนาเคลื่อนไหวไปเนี่ยก็เพราะต้องการให้เกิดกระแส และกระแสเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยพอเราไปมีแรงกระทบ นะ ถ้าเราไปมีแรงเหวี่ยงแรงกระทบเนี่ยนะ
ครับ
มันก็ สะท้อนออกมาเพราะสะท้อนออกมามันก็กลายเป็นเหตุเป็นประเด็น คือพูดไปแค่นั้นและอยู่ในกระบวนการขอืงกฎหมายแล้ว
ก็ค อถ้าทุกคนให้ความสนใจมากก็เท่ากับไปให้ราคาเขายิ่งเขาก็ยิ่งสร้างกระแสมากขึ้น
ถู กตอนนี้ก็เป็นอยู่ในกระบวนการยุติธรรม
ครับ
เขามีอะไรนะฮะก็เดี๋ยวก็ไปร้องถอนประกันตัวอย่างโน้น นะไปใช้อำนาจศาลนะก็เมื่อคสช.รักหรือเลือกในการที่จะยืนอยู่ภายใต้ภาษาที่พี่เรียนว่า ระบบครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งคือเผด็จการครึ่งหนึ่งแต่เคารพกลไกประชาธิปไตยต้องสังเกตเลยครับท่านนายกในกลไก เคารพกลไกเพราะท่านนายกย้ำเสมอมาว่าจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนกฎหมายนึกออกไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้นะถูกต้องเลยครับ ขออวยหน่อยท่าน บิ๊กตู่ครับ อย่าไปให้ความสนใจขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ต้อยครับ ครับก็ชัดเจนนะฮะคือเรื่องแรกเนี่ยนะฮะเรียนไปถึงแฟนข่าวทีนิวส์ทุกๆท่านนะครับเมื่อศาลได้พิจารณาจากข้อมูลหลักฐานเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเราดังนั้นเนี่ยเราอยู่ภายใต้ ข้อกำหนดข้อภายใต้เงื่อนไขอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยนะฮะสิ่งสำคัญเลยนั้นก็คือต้องให้ความเคารพต่ออำนาจศาลนะครับไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับหลังจากนี้ทาง DSI เองก็จะมีการออกนะฮะหมายเรียกนะครับในการที่จะให้พระธัมมชโยนั้นมารับทราบข้อกล่าวหาอีกครั้งคือในวันที่ 16 พฤษภาคมนะฮะเวลา 9 โมงเช้าก็ต้องติดตามต่อหลังจากนี้นะฮะว่าพระธัมมชโยและก็ทีมทนายนั้นจะดำเนินการอย่างไรกันต่อนะฮะแล้วก็เป็นไปตามกระบวนการที่แน่นอนชัดเจนก็คือว่าพระธัมมชโยนั้นไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงเข้าสู่กระบวนการ ยุติธรรมได้แต่อย่างใดนะฮะก็ต้องว่าไปตามระเบียบตามขั้นตอนกันต่อนะครับอีกเรื่องหนึ่งนั้นก็อย่างที่เรียนนะฮะถ้าเราเลิกให้ราคากับคุณวัฒนานะฮะกระแสที่เขาพยายามปลุกปั้นขึ้นนั้นก็จะหดหายไปและถึงเวลานั้นมันก็จะเงียบหายกันไปเอง